เอาละทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ Yamaha Rider Club ครับเกษตรนวมินทร์ครับผมเนื่องจากว่ามีนัดขับรถคันนี้ฮะ Yamaha Tracer ไนน์ จี ที ครับ สปอร์ตทัวริงพันธุ์แท้ในคลาส เก้าร้อย ซีซี ของ Yamaha ที่เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปมาเต็มมากๆครับและวันนี้ผมจะนำมันไปขี่เต็มทริปครับเพื่อหาคำตอบสำหรับคำถามที่หลายคนนั้นเล็งๆรถรุ่นนี้อยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าความน่าสนใจของ Yamaha คันนี้ จะอยู่ที่จุดไหนครับ เป็นสปอร์ตทัวริงที่ดีพอสำหรับคุณหรือเปล่าฮะ ไปเลยครับผม เอาละทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินทางผ่านไปร้อยกว่ากิโลแล้วครับอยู่ในเขตจังหวัดลพบุรีเรียบร้อยครับตอนนี้ก็แวะมาพักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปต่อนะยังไม่ถึงจุดหมายฮะแต่ถึงตรงนี้ฮะผมก็มีข้อมูลที่น่าสนใจของ Tracer ไนน์ จี ที มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันได้ถึงสองประเด็นแล้วครับผมประเด็นแรกเลยนะนี่คือประเด็นของมิติการควบคุมครับผมในตระกูล ซี พี สาม เก้าร้อย ซี ซี ของ Yamaha ทั้งสามรุ่นนะ Tracer ไนน์ จี ที นะก็เป็นรถที่มีท่าขี่เฉพาะตัวมากครับมิติของเขาจะยาวกว่าสูงกว่ากว้างกว่าคนอื่นอย่างชัดเจนครับผมช่วงแฮนด์ที่ให้มาแบบ fat bar ครับกว้างถึงแปดร้อยแปดสิบห้ามิลเลยนะน้ำหนักรถก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบกิโลกรัมครับความสูงเบาะแปดร้อยสิบมิลถึงแปดร้อยยี่สิบห้าซึ่งก็สามารถปรับได้สองระดับเนี่ยเป็นความสูงที่คนตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยก็ยังขี่ได้ครับยืดเท้าลงนิดหน่อย Tracer ไนน์ จี ที เป็นรถที่ให้เบาะนั่งทั้งคนซ้อนและคนขี่เนี่ยให้มาค่อนข้างกว้างเลยครับอันนี้ Yamaha ใส่ใจมาเลยนะเพราะว่าการเดินทางไกลๆเนี่ยถ้าเบาะมีทรงแบนและกว้างเนี่ยมันจะช่วยกระจายน้ำหนักช่วยลดอาการเมื่อยก้นน่ะได้ดีครับท่านั่งที่ Yamaha ออกแบบให้กับ Tracer ไนน์ จี ที เป็นท่านั่งที่ค่อนข้างจะกึ่งกึ่ง touring กึ่งกึ่งสปอร์ตไม่ได้ touring จ๋าๆเนื่องจากว่าแฮนด์ก็ยังอยู่ต่ำอยู่ครับ feeling ที่ได้ลองช่วงการออกจากกรุงเทพเนี่ยชัดเจนเลยว่าช่วงแฮนด์แบบนี้กับน้ำหนักตัวแบบนี้กับความยาวรถที่มีฐานล้อถึง หนึ่งพันห้าร้อย แบบนี้ครับก็จะไม่สะดวกนักนะถ้าขี่ในช่วงรถติดแต่ถ้าขี่ในช่วงไฮเวย์ออกเมืองสบายมากครับเป็นช่วงที่ดีมาก control รถการโยกการมุดต่างๆเนี่ยทำได้ สมตัวครับแต่เมื่อมันออกเดินทางเต็มเต็ม touring เต็มทางเนี่ย handlebar กว้างแบบนั้นนะครับก็คือความสบายของการวางมือเลยล่ะการสะเทือนของด้านหน้าที่ขึ้นมาที่มือเนี่ยน้อยมากครับเพราะว่าสรีระของรถเนี่ยช่วยซับพวกนั้นเอาไว้ได้หมดเลยครับอีกหนึ่งจุดก็คือตัวชิวหน้าของ Tracer ไนน์ จี ที เนี่ยเรื่องของการตัดลมในการเดินทางเนี่ยถ้านั่งขี่โดยเฉพาะสรีระอย่างผมนะระยะของลมเนี่ยเลยผ่านแก๊ปหมวกของผมไปอย่างพอดีเป๊ะเลยครับอย่างไรก็ตามนะผมมีข้อสังเกตเรื่องชิวนิดนึงโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่าชิวอันเนี้ยมันยังมีระยะที่หลอกตานิดนึงบางครั้งเนี่ยเวลาที่เหลื่อมแล้วเนี่ยมันเห็นเหมือนรถมีระนาดขึ้นมาบนถนนอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้นะแต่ว่าเป็นข้อสังเกตที่ผมเจอนะก็เลยเล่าให้ฟังครับผมสรีระของรถคันนี้ยาวสูงกว้างแต่เมื่อขี่ฝ่าลมในช่วงไฮเวย์การเร่งแซงต่างๆเนี่ยการปะทะลมนั้น Yamaha ออกแบบ Aerodynamic ออกมาได้โอเคเลยครับเป็นช่วงที่ขี่ง่ายขี่คล่องครับเหมาะสำหรับเดินทางจริงๆครับผม เรื่องที่ สอง ของ Tracer ไนน์ จี ที เนี่ยวันนี้แค่เดินทางมาช่วงแรกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแล้ว นี่เรียกว่าเป็นครั้งที่ สาม นะครับ ที่ผมมีโอกาสขี่รถที่ใช้เครื่องยนต์ ที พี ทรี สาม สูบเรียง แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ของ Yamaha นะ ตั้งแต่ตัว เอ็ม ที ศูนย์เก้า มาถึง เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย จนถึง Tracer ไนน์ จี ที ครับ รถคันนี้สุดยอดมาก ๆ ก็คือเครื่องยนต์ของเขานั่นเองครับ สาม สูบเรียงหม้อน้ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ข้อเหวี่ยงแบบ cross plane เนี่ยมีความจัดจ้านมาก ๆ ครับดุมากฮะขี่ตอบสนองคันเร่งได้ดีมากครับ เมื่อรถมีอาการของเครื่องที่ดุจัดนะครับเขาก็เลยมีเรียกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยนะครับ Yamaha ใช้ ไอ เอ็ม ยู หก แกนนะครับเข้ามา support ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะ Tracer ไนน์ จี ที ก็เหมือนกับทั้ง เอ็ม ที ศูนย์เก้า และ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย ก็คือมีโหมดให้เลือก สี่ โหมดครับ โหมด หนึ่ง แรงจัด โหมด สอง ลดลงมาย่อยลงไปจนถึง สี่ ก็คือเบาสุดเป็นเรื่องของ mapping หัวฉีดครับ traction control ก็สามารถเลือกได้ สาม ระดับก็คือ หนึ่ง สอง และก็ M นะครับ manual นะครับ Yamaha เขา research อย่างดีว่ารถเขาเนี่ยเครื่องแรงดังนั้น ก็ต้องมีตัว anti lift ก็คือป้องกันล้อยก ป้องกันล้อสไลด์เนี่ยให้มาครบถ้วนเลยครับ และสามารถ setting ได้ สาม เลเวลทุกทุกตัวเลยครับ เจ๋งมากเลยฮะ อีกหนึ่งจุดที่ผมใช้และชอบมากก็คือ Yamaha ใช้คันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี Quick Shift นะครับ up down นะครับ ใช้งานสะดวกมาก แล้วก็ยังสามารถเข้าไป setting Quick Shift หรือจะปิดก็ได้ อีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดเลยครับ ก็คือเรื่องของ brake control นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปพูดช่วงท้ายนิดนึง แต่ว่าคร่าวๆให้ฟังกันคืออยู่ในก้อนของอิเล็กทรอนิกส์ชุดนี้ก็คือ brake control เนี่ยก็ช่วยให้เราเข้าโค้งได้ด้วยการแต่งเบรกในโค้งและรถไม่เสียอาการนะ Yamaha จัดเต็มให้กับ Tracer ไนน์ จี ที เรียกว่าเป็นตัวท็อปของ ซี พี สาม เลยครับ ช่วงการเดินทางผมใช้คันเร่งเนี่ย สองสาม แบบก็คือช่วงที่ใช้รอบประมาณ ห้าพัน รอบนะครับเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนิดๆนะครับใกล้เคียงกับสภาวะจราจรปกติ แล้วก็บางช่วงก็มีเร่งแซงนะครับแล้วก็มีลองชุดทำความเร็วเครื่องบล็อกนี้นะความเร็วทะลุ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะเป็น standard ของเขาเลยครับส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอันนี้บอกเลยว่าด้วยความที่ Tracer ไนน์ จี ที เป็นรถไฮเทคครับผมเขาให้จอมาแบบสองจอเนี่ยด้านขวาเนี่ยเราสามารถเข้าไปเลือกดูอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงทั้งแบบ real time นะครับแล้วก็ทั้งเฉลี่ยได้เลยส่วนตัวผมขี่มาทริปนี้เนี่ยผมก็ทำได้อยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ประมาณนี้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับตรงนี้เป็นข้อดีนะ Yamaha เขาให้ฟังก์ชันแบบนี้มาเนี่ยทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการคอยไปวัดหน้าหัวจ่ายแบบที่ผ่านมาเลยครับสะดวกมากๆครับผมเอาละทุกคนนะตอนนี้ผมก็ขอเวลาจิบกาแฟกินเค้กเดินพักแถวนี้นิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันต่อว่าเรายังมีประเด็นไหนมาเล่าให้ฟังแล้วก็ยังมีสถานที่สวยงามตรงไหนบ้างที่จะพามาเที่ยววันนี้ครับ ไปกันต่อครับผม เอาละฮะหลังจากที่ชื่นชมธรรมชาติหน้าฝนจนหนำใจเลยฮะผมก็เดินทางมาถึงปลายทางของทริปนี้กับ Tracer ไนน์ จี ที เป็นที่เรียบร้อยครับประเด็นที่สามนะครับมาแล้วฮะวันนี้นะเรามีทั้งเส้นทางที่เป็นโค้งนะครับก็มีหลายแบบมากเลยมีทั้งโค้งแคบๆครับแล้วก็โค้งแบบ High Speed Highway ครับยังมีช่วงถนนที่เป็นทางลูกรังตรงนี้เป็นจุดที่ได้ข้อสังเกตเรื่องช่วงล่างของ Tracer ไนน์ จี ที ได้เป็นอย่างดีครับจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญทำให้รถคันนี้เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ ซี พี สาม เก้าร้อย ก็คือช่วงล่างโดยเฉพาะโช้คหน้าของ Tracer ไนน์ จี ที นั้นเป็นโช้คแบบไฟฟ้านั่นเองครับสามารถ setting โช้คได้เพียงแค่กดปุ่มตรงแฮนด์ด้านซ้ายเท่านั้นครับโช้คแบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือกเป็น เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ครับ เอ หนึ่ง ก็คือสปอร์ตโช้คจะมีความหนึบความแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เอ สอง ก็จะเป็น standard ทั่วไปครับอย่างไรก็ตามครับด้วยน้ำหนักตัวผมที่ไม่มากครับแล้วก็รถไม่มีสัมภาระอะไรเลยนะฮะทำให้ช่วงยุบโช้คหน้าที่ให้มา หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่ายังมีความนุ่มอีกสักนิดนึงนะถ้ามีสัมภาระหรือว่าคนซ้อนท้ายน่าจะดีกว่านี้ครับส่วนโช้คหลังนะเพื่อนๆครับก็เป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถ setting ค่าได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันครับแล้วก็ทำได้อย่างง่ายดายเพราะว่ามีรีโมทให้ปรับอยู่แถวๆที่พักเท้าคนซ้อนนั่นเองครับเรื่องของช่วงล่างนะครับยังมีการทำงานร่วมกับชุด swing arm ครับเฟรมชุดนี้ครับเจ๋งมาตั้งแต่รุ่น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เลยจนถึงตัวนี้ก็ช่วงล่างค่อนข้างโอเคเลยครับผมอีกหนึ่งจุดครับนั่นก็คือระบบเบรกนั่นเองครับ Tracer ไนน์ จี ที ก็ให้ดิสหน้าคู่ครับให้คาลิเปอร์สี่ลูกสูบครับเป็นแบบ radial mount ทั้งปั๊มบนปั๊มล่างนะครับแล้วก็ดิสหลังก็เป็น Nissin นะครับชุดนี้การทำงานขอบอกว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับผมด้วยรถที่มีน้ำหนักขนาดนี้นะครับเบรกของเขานั้นตอบสนองค่อนข้างไวครับ เอ บี เอส เนี่ยมาเร็วกว่ารถทั่วๆไปเลยครับเบรกแล้วอยู่ดีมากครับทรงตัวดีมากรถรุ่นนี้มี บี ซี ก็คือ brake control นั่นเองครับเวลาที่คุณเลี้ยวโค้งแล้วมีการใช้เบรกแต่งเบรกเข้าโค้งเนี่ยมันทำให้รถยังเลี้ยวไปได้โดยที่ไม่เสียอาการนั่นเองวันนี้ก็ลองดูเหมือนกันครับก็พบว่าทำงานได้เยี่ยมมากมันเป็น option ที่มีประโยชน์นะสำหรับรถในสาย touring เพราะว่าเขาต้องเดินทางผ่านสภาพถนนที่หลากหลายครับระบบเบรกที่มีความยืดหยุ่นมีการเสริมความปลอดภัยรวมทั้งมี เอ บี เอส สอง Channel แบบนี้นะครับก็ทำให้นักเดินทางนั้นเดินทางทั้งทริปได้อย่างปลอดภัยราบรื่นนั่นเองครับผมมาถึงเรื่องยางครับยางของ Tracer ไนน์ จี ที ก็เป็นยาง Bridgestone นะครับเป็น บี ที สามสิบสอง ก็คือเรียกว่ายางตรงสายตรงรุ่นเลยนะครับช่วงเช้าที่เราเดินทางเนี่ยมีเรื่องของสภาพอากาศที่มีฝนตกก็เอาตัวรอดได้นะครับอย่างราบรื่นเลยครับในขณะที่เราเอารถคันนี้ไปเลี้ยวโค้งนะครับยางก็ให้ feeling ในโค้งที่เกาะได้อย่างปลอดภัยครับถือว่าทำงานได้โอเคเลยครับช่วงล่างยางเบรกนี่ถือว่ามาเต็มมาครบครับประเด็นที่สี่เป็นเรื่องของ option ฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างแรกเลยนะครับ Tracer ไนน์ จี ที สำหรับใครที่ชอบขี่ตากฝนเป็นพระเอก music ครับเขามี Heat Grip ให้ด้วยนะครับคุณสามารถ setting ได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ยังมีตัว Cruise Control ครับสำหรับการเดินทางไกลฟังก์ชันนี้มีประโยชน์ครับสำหรับทางตรงยาวๆถ้าเบื่อครับก็สามารถไปเซตตัว Cruise Control ให้ทำงานโดยสามารถกดปุ่มแล้วก็เลือกความเร็วที่เราต้องการแล้วก็เซตเอาไว้ใช้งานได้อย่างง่ายดายครับแล้วก็ยังมีเรื่องของถังน้ำมันครับที่มีไซส์ สิบแปดจุดเจ็ด ลิตรครับก็เรียกว่าออกแบบมาขนาดถังเนี่ย balance กับการกินน้ำมันของตัวรถที่เป็น character สามสูบเรียงครับแล้วก็ตรงใกล้ๆบาร์ท้ายจะมีจุดติดตั้งกล่องซึ่งเป็นกล่องข้างตรงรุ่นของ Tracer ไนน์ จี ที นะครับสำหรับชิวหน้าก็เป็นการปรับแบบ manual นะ Yamaha เขาให้ขาตั้งข้างที่เป็น side stand switch มาให้แล้วก็ยังมีขาตั้งคู่ให้มาพร้อมเลยครับขาตั้งคู่มีประโยชน์มากครับสำหรับสายเดินทางเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเดินทางระยะยาวเนี่ยต้องมีการ service รถตัวเองต่างเนี่ยมันสะดวกมากที่สำคัญนะตัวเล็กๆเท่าผมเนี่ยขาตั้งคู่ของ Tracer ไนน์ จี ที รถที่มีน้ำหนักขนาด สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยยังสามารถดึงขึ้นได้อย่างง่ายดายด้วยครับเอาล่ะครับก่อนจะไปสรุปนะผมมีข้อสังเกตเล็กน้อยสำหรับรถคันนี้ครับเป็นข้อสังเกตที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์การขับขี่รถในสไตล์ touring ของผมนะอย่างแรกเลยนะครับขาตั้งข้างของเขาผมว่าเดือยที่สำหรับเตะลงไปเนี่ยมันสั้นไปนิดนึงมันจะติดขัดนิดหน่อยเวลาที่เราจะจอดแล้วก็เตะขาตั้งข้างลงเพื่อจะลงจากรถนะครับต้องเล็งให้ดีๆนะถ้าเล็งไม่ดีนี่มีอาแปะง่ายๆครับผมอีกอย่างหนึ่งตัวชิวหน้าเนี่ยในเมื่อเป็นรถยุคใหม่นะผมว่าการปรับชิวหน้ามันควรจะทำคันโยกหรือว่าปรับชิวไฟฟ้าให้มันสะดวกกว่านี้น่าจะดีกว่าครับยังมีอีกเรื่องนึงครับที่เป็นข้อสังเกตผมก็คือตัวความสูงท้องรถที่มาแค่ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า มิลเนี่ยถ้าความสูงท้องรถเพิ่มอีกสักนิดนึงก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการผ่านไปยังพื้นที่ที่มีความกันดารเล็กน้อยนะครับถ้าความสูงท้องรถมากกว่านี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับการใช้งานแบบนั้นนั่นเองครับอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงข้อสังเกตก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับเพื่อนๆเดิมๆแล้วเนี่ยมา สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมแล้วนะยังไม่รวมสัมภาระถ้าเกิดติดกล่องเต็มชุดนะครับหรือว่าเราติดสปอตไลท์ติด crash bar ต่างๆนะครับแล้วก็มีคนซ้อนมันจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกมากเลยนะครับการที่น้ำหนักเยอะขนาดนั้นเนี่ยบางทีมันก็เป็นภาระสำหรับการ control วันหน้าถ้าเกิดว่ามี model change ออกมานะครับก็อยากจะเพิ่มเลเวลของการปรับโช้คไฟฟ้าให้มากกว่านี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วนนั่นเองครับผมมาถึงบทสรุปสุดท้ายของ Tracer ไนน์ จี ที ครับรถคันนี้เหมาะสำหรับใครอันนี้มองจากมุมมองผมแล้วกันสำหรับผมมองว่าถ้าบางทีคุณมี X-Max อยู่แล้วคุณมี N-Max อยู่แล้วหรือมี Aerox อยู่ที่บ้านแต่คุณอยากได้รถเอาไว้ขี่ท่องเที่ยวกับเพื่อนๆในวันหยุดแบบตรงตรงตัวเลยนะแล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบ character ความสปอร์ตที่ชุดเป็นมาซิ่งจัดๆนะครับหรือว่าคุณเป็นคนที่เย็นวันนี้เลิกงานแล้วซัดไม้เดียวไปถึงชายแดนหนองคายเพื่อจะข้ามแดนไปเที่ยวลาวอย่างเงี้ยรถคันนี้ก็คือรถที่คุณมองหาครับเพราะว่า Tracer ไนน์ จี ที เขามีทุกๆอย่างที่ตอบโจทย์การใช้งานแบบนั้นแต่คุณต้องเข้าใจด้วยว่ารถเป็นรถสามสูบเรียงนะครับดังนั้นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสำหรับคนที่ซัดหนักๆรอบสูงๆมันก็กินตามมือเรานั่นเองครับ Tracer ไนน์ จี ที ก็มีสีสันให้เลือกสองสีครับก็คือสีขาวกับสีดำคันที่ผมขี่มานี้นะราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างสีแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของไทย Yamaha Motor ตามนี้เลยครับผมคิดว่า Tracer ไนน์ จี ที เป็นรถเดินทางในรอบปีนี้ที่ขี่แล้วผมชื่นชอบมากๆครับแต่ยังไงก็ตามครับยังมีรถดีๆรอมาให้เรารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกมากเลยครับฝากติดตามชมกันคลิปต่อไปครับสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมมาตอบให้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก้าวสู่แสน sub ในเร็วๆนี้ด้วยครับสำหรับคราวนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะวันนี้ยังมีขากลับอีกเกือบสามร้อยกิโลครับวันนี้น่าจะวิ่งกันเต็มๆเลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ